Skintific cover all perfect cushion ปรับผิวสวยด้วยการแตะเพียงครั้งเดียว เข้าใจแล้วว่าทำไมพี่คนดูถึง ดี เอ็ม มาหา แกมไปอีเวนต์นะคะ ใช้เวลาประมาณ สิบ ชั่วโมงนะคะ
ใต้ตาแกมนะคะ จะมีอาการแพ้สกินแคร์เกิดขึ้น
สวัสดีค่ะ กลับมาเจอแกมที่ช่อง GamiiZ one อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะ กลับมาพร้อมกับรีวิวคุชชั่นที่เป็นกระแสมากที่สุด ไวรัลมาก คือทุกแพลตฟอร์มเนี่ยต้องมีคนทำรีวิวคุชชั่นตัวนี้ ถึงขนาดมีพี่คนดูของแกม ดี เอ็ม มาบอกเลยว่าแกมพี่ว่าตัวนี้ดี ล่าสุดนะคะ มีคนดูมาคอมเมนต์ด้วยว่าคุณแกมมี plan จะทำรีวิวคุชชั่นตัวนี้ไหมนะคะ วันนี้แกมก็เลยมาเสิร์ฟวิดีโอนี้ให้เพื่อนๆนะคะ และคุชชั่นที่แกมกำลังพูดถึงอยู่นี้นะคะ ก็คือคุณน้องคนนี้เลยค่ะ Skintific cover all perfect cushion เอส เอฟ สามสิบห้า พี เอ บวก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  คุชชั่นตัวนี้นะคะ เคลมมาว่าเป็นคุชชั่นปกปิดแบบปกปิดสูง ปรับผิวสวยด้วยการแตะเพียงครั้งเดียว ไร้รูขุมขน ไร้ที่ติ ผิวสวยยาวนาน สิบสอง ชั่วโมงนะคะ ติดทนนาน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง มีกันแดด เอส เอฟ สามสิบห้า พี เอ บวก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  ตัวนี้เป็นคุชชั่นอีกตัวที่มีคนมาถามหารีวิวเรื่อยๆเลยนะคะ วันนี้นะคะ จัดมาให้แล้วนะ ก็จะมารีวิวเนื้อเขา ความปกปิด ความติดทน แล้วก็การคุมมันให้เพื่อนๆได้ฟังกันค่ะ คุชชั่นของเขาเนี่ยจะเป็นสี rose gold แบบนี้นะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะมีคำว่า Skintific อยู่นะ สวยเลยนะคะ น้องเขาเป็นกระจกอะ่ะ มันก็เลยจะมีความแบบว่าสะท้อนนิดนึงนะคะ ตัวนี้เนี่ยเขาเป็นพลาสติกจับแล้วก็คือดูมีน้ำหนักอยู่อะไม่ได้รู้สึกว่าบงอะไรนะคะ เปิดออกมานะคะ เพื่อนๆจะเจอกับพัฟที่เป็นทรงหยดน้ำนะคะ คุณน้องคนนี้เนี่ยชื่อว่า Ruby Cell Puff Puff ตัวนี้นะคะ ก็จะช่วยกระจายตัวคุชชั่นได้ดีมากยิ่งขึ้น องศาของตัวหยดน้ำนะคะ ก็คือทำให้เราลงใต้ตาได้แบบพอดี แล้วก็ลงซอกจมูกได้ง่ายเลยค่ะ คุชชั่นของ Skintific เนี่ยมีด้วยกันทั้งหมด เจ็ด เบอร์นะคะ แกมได้มาครบเลยนะคะ เดี๋ยววันนี้เนี่ยแกมจะสวอชให้ทุกคนดูนะ ผิวแกมเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ Max เอ็น ซี สิบห้า ถึง Max เอ็น ซี ยี่สิบ ผิวแกมเนี่ยเดี๋ยวแกมจะสวอชเบอร์ ศูนย์หนึ่ง กับเบอร์ ศูนย์สอง ให้ทุกคนดู ลงบนนิ้วเนี่ยไม่ค่อยรู้สึกอะไร แต่พอมาลงบนผิวเนี่ยก็มีความรู้สึกว่าสีออกซิไดซ์นิดนึงสำหรับแกมเนี่ยแกมว่าตัวเบอร์ ศูนย์หนึ่ง เนี่ยน่าจะเข้ากับผิวแกมมากกว่านะคะ ตัวเบอร์ ศูนย์สอง เนี่ยเหลืองไปกว่าผิวแกมเล็กน้อยนะ ยังไงตอนที่แกมขึ้นสวอชของทั้ง เจ็ด เฉดสีนะคะ แกมจะรอให้น้องเขาออกซิไดซ์บนผิวนิดนึง แล้วเดี๋ยวแกมถ่ายรูป แล้วเดี๋ยวลงให้ทุกคนดู เพื่อนๆจะได้เลือกเฉดสีที่ตัวเองชอบนะ แตะไปเนี่ยทุกคนนิดเดียวเนี่ยผลิตภัณฑ์ขึ้นมาแบบโหยรู้สึกถึงความปกปิดเลยอะ มีความ ลื่นๆ ฉ่ำๆ เพื่อนๆเห็นปะ เล่นแสงมาก เดี๋ยวแกมลงให้ดูอีกนิด นี่ขนาดแตะแบบนิดเดียวนะคะ นี่เทียบให้ทุกคนดูสองฝั่งนะคะ ด้านที่ลงคุชชั่นนะดูผิวสุขภาพดีมากๆอะแค่หลังมือนะ เส้นรูขุมขนหลังมือยังเนียนขนาดนี้นะคะ รอลงบนหน้าไม่ไหวแล้ว มันลงกันเลยดีกว่า เพราะตอนเนี้ยณจุดนี้คือตื่นเต้นมาก จะเห็นว่ามีรอยแดงรอยดำต่างๆ รูขุมขนเนาะ นี่นะคะ รอยแดงฝั่งนี้เนาะ มาเริ่มจากจุดๆกันก่อนนะคะ นี่นะคะแกมแตะ cushion หนึ่งครั้งนะคะ ตัวนี้นะคะเขาจะให้งาน matte แบบซาตินแล้วผิวสวยมาก เล่นแสงแล้วก็สุดจริงสุดนะ ตัวเนี้ยว่าไม่ได้คือผิวสวยมาก เข้าใจแล้วว่าทำไมพี่คนดูถึง ดี เอ็ม มาหา พูดแค่นี้เลยคือแบบ แล้วแกมอะทา cushion ตัวเนี้ยไปงานอีเวนต์มา คือผิวขึ้นกล้องใหญ่อะก็คือสวย ความปกปิดของ cushion Skintific เนี่ยก็คือได้ตั้งแต่น้อยถึงมากเลย light ถึง full coverage ได้เลย ปิดรอยดำรอยแดงรอยสิวของแกมได้นะคะแพนด้าใต้ตาเนี่ยก็คือเอาอยู่ ซูมให้ดูใกล้เลย คือไม่มีจับกับรอยสิวเป็นแผ่นๆเลย เบลอรูขุมขนแบบไร้รูขุมขนตามชื่อตามคำเคลมเลยนะคะ ทีนี้เราจะมาลงอีกฝั่งหนึ่งให้จบนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาเซตน้องเขาด้วยแป้งเซตอีกรอบหนึ่ง แต่งหน้ากลับมาเสร็จแล้วค่ะทุกคนไก่กาพอกลายเป็นหงส์ได้บ้างไหมคะ ใครชอบงานผิวหรือว่าคิดว่างานผิวสวยไม่สวยยังไงนะคอมเมนต์มาบอกแกมได้ข้างล่างเลยนะคะ หลังจากลง cushion เขาเสร็จเนี่ยแกมก็ลงด้วยแป้ง Hourglass ตัวนี้นะคะเผยผิว satin matte อยู่แล้วก็ตัวนี้นะคะจะไม่ได้ช่วยคุมมันนะคะ ก่อนมาทำรีวิววันนี้นะคะ แกมได้ทดสอบตัว cushion Skintific เนี่ยวันที่แกมไปอีเวนต์นะคะ ใช้เวลาประมาณ สิบ ชั่วโมงนะคะ
แล้ววันนั้นเพื่อนๆจะเห็นได้เลยว่าใต้ตาแกมนะคะ จะมีอาการแพ้สกินแคร์เกิดขึ้นเป็นแดงๆปื้นๆนะคะ แกมก็ใช้ cushion ตัวนี้นี่แหละในการกลบรอยตรงนั้น แล้วก็ไม่มีอาการเป็นคราบตกร่องหรือว่าหลุดเลยระหว่างวัน
วันนั้นเนี่ยเป็นวันที่แกมถือของเยอะมากนะคะ แล้วแมสแกมเนี่ยคือถอดเข้าถอดออก ถอดเข้าถอดออก บอกเลยว่าเดินชามขึ้น บี ที เอส เหงื่อแตกแบบพลักพลักพลักกลับมาถึงบ้านนะคะ สิ่งที่แกมเห็นได้คือความมันออกมา แต่ว่าเป็นความมันที่ไม่ทำให้ผิวแกมดูหยา เหงื่อออกแต่ไม่มีความรู้สึกว่าหนักผิวหรือหยาหรืออยากลบ cushion ออกเลย ที่แกมเจอนะคะ ก็จะมีช่วงข้างจมูกของแกมนะคะ ที่มี cushion แบบเป็นรอยหน่อยๆ เหมือนจะหลุดแต่ว่าก็หลุดไม่เยอะ ส่วนผิวที่เหลือนะคะ ก็คือสวยมากคุมมันติดทนกันน้ำกันเหงื่อนะคะ ก็คือปังมาก ทีนี้นะคะมาพูดถึงข้อเสียกันบ้างนะคะ สิ่งหนึ่งที่แกมรู้สึกได้เนี่ยคือตัว cushion ของ Skintific เนี่ยเขาจะมีความ oxidize นิดนึง แกมแนะนำได้นะคะ ก็คือสามารถใช้คอนซีลเลอร์นะคะ ที่สว่างกว่าผิวหนึ่งเฉดซึ่งแกมว่าเพื่อนๆอ่ะมีอยู่แล้วนะคะ ตรงตรงช่วง T-zone หรือว่าใต้ตานะคะ จะทำให้ผิวเนี่ยมีความ bright มีความสว่างมากยิ่งขึ้นตรงให้งานผิวเหมือนเคาน์เตอร์ high-end แบบ สวยเป๊ะปังมัชเมลโล่นิ่มๆ เบลอรูขุมขนได้ดีมาก แล้วก็เพิ่มการปกปิดได้ตั้งแต่ light ถึง medium แล้วก็เนื้อเขาเนี่ยเป็นเนื้อ matte ที่มีความแบบ matte satin เบาๆ เพราะฉะนั้นคนที่มีผิวแห้ง ผิวมัน ผิวผสมเนี่ยใช้ได้ทุกผิวเลย ไม่จับกับรอยสิว เนื้อเกลี่ยง่าย คุมมันด้วย ติดทนนานด้วย ไม่เป็นคราบด้วย กับราคา สามร้อยสี่สิบห้า บาท เอาใจไปเลยนะ คือสวยจริง confirm เลยเรื่องงานผิวนะคะ จะบอกพี่คนดูของแยมว่าลองแล้วนะคะ แล้วก็ปังมาก เอาเป็นว่าใครอยากลองคุณน้องคนนี้นะคะ เดี๋ยวพิกัดของต่างๆอยู่ในคอมเมนต์นะคะ เปิดดูได้เลยนะ ก็ปกตินะคะ แกมทำรีวิวเครื่องสำอางใหม่ๆ สกินแคร์ใหม่ๆตลอด ถ้าใครชอบคอนเทนต์อย่างนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ ฝากกดติดตาม แล้วก็ฝากเปิดกระดิ่งการแจ้งเตือนช่องน้องแกมด้วย ส่วนวันนี้แกมลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวเราเจอกันวิดีโอหน้าวันนี้แกมไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ